TopMent Thailand สวัสดีค่ะ สุดจัด สยบทุกสายตา ฝรั่งหนุ่มใจถึง ใส่ชุดไทย เดินเที่ยวเวียดนาม กระแสความนิยมที่ชาวต่างชาติชอบใส่ชุดไทย เดินเที่ยวถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของเมืองไทยยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง แต่ใครจะไปคิดว่าจะมีชาวต่างชาติเอาชุดไทยไปใส่เดินเที่ยวในประเทศอื่นๆ นอกจากที่ประเทศไทยด้วย และสิ่งนี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วโดยฝรั่งหนุ่มที่ชื่อว่ามาร์ตินบราโว เขาคนนี้ได้เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยหลายปีแล้ว และได้ออกท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทย ไล่ตั้งแต่เหนือจรดใต้ จากตะวันออกสุดตะวันตก อยู่เมืองไทยจนพูดภาษาไทยได้คล่องปรื้อ และเขาก็ชอบทำคอนเทนต์ที่แสดงออกถึงความรักที่เขามีต่อเมืองไทย ออกมาให้เราได้ชมอยู่เสมอๆ อย่างเช่นใส่ชุดไทยออกเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยเป็นต้น และจากการที่หนุ่มมาร์ตินนั้นปฏิเสธแฟนคลับไม่ค่อยจะเป็น ใครขอให้ไปที่ไหน ไปทำอะไร เขาก็มักจะทำตามที่แฟนคลับร้องขอเสมอๆ และอย่างเช่นคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ ก็มีแฟนคลับของเขาซึ่งเป็นคนไทย ได้ไปคอมเมนต์ขอเขาว่า ลองใส่ชุดไทยในฮานอยหน่อยค่ะมาร์ติน หนุ่มมาร์ตินก็เลยจัดให้แบบจัดเต็มไปเลย เขาใส่ชุดไทยเต็มยศ เดินเที่ยวไปทั่วฮานอย เล่นเอาซะคนเวียดนามที่เห็น ถึงกับมองตาค้างกันเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่ามองตาค้างเพราะว่าแต่งตัวแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้าน หรือว่ามองตาค้างเพราะรู้ว่าเป็นชุดไทยกันแน่นะคะ แต่ที่แน่ๆ หนุ่มมาร์ตินแน่มาก ที่ใจกล้าเอาชุดไทยไปใส่เดินเที่ยวอยู่ที่เวียดนามแบบนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยเอาชุดไทยไปใส่เดินเที่ยวที่กรุงโซลเกาหลีใต้มาก่อนแล้วด้วย และถ้าตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่รักเมืองไทย คงจะไม่มีใครเชื่อเขาแน่ๆ เพราะเขาเล่นใหญ่สักขนาดนี้ ซึ่งตัวเขาเองก็ได้คอมเมนต์เอาไว้ในคลิปของตัวเองด้วยว่า I love เมืองไทย หนุ่มมาร์ตินได้เผยแพร่คลิปนี้เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และจะถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า หนึ่งล้านหกแสนวิว คลิปนี้อาเจนชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะ มีการคอมเมนต์จากชาวต่างชาติน้อยมาก แต่ก็ขอเอามาเล่าสู่กันฟังสักหน่อย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมชอบมากตอนเขายิ้มและใส่ชุดไทย ชอบมากครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สยบทุกสายตาจริงๆครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เอาใจไปเลยครับ มาร์ตินบราโว คุณคือฝรั่งหัวใจไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทย ใส่แล้วหล่อมากเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นายแน่มาก ชอบครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กลับมาไทย ใส่ชุดไทยเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณรักเมืองไทย รักคนไทย เมืองไทยและคนไทยก็รักและยินดีต้อนรับคุณเช่นกันครับ เห็นไหมครับคนไทยรักทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนที่รักคนไทย และรักเมืองไทยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมว่าพี่แกสุดจัดมากๆเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูเขาภูมิใจมากเลยนะที่ได้ใส่ แล้วเราล่ะ ภูมิใจในความเป็นไทยไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยอย่างเรา ยิ้มแก้มแตกไปเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ แล้วทำไมเราคนไทยถึงไม่ใส่เหมือนคุณมาตินกันครับ น่าสนุกนะ สวยดี เดินให้เขามองคอเคล็ดกันไปสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมดูแล้วยิ้มตามเลย คุณคือผู้สร้างรอยยิ้มแห่งสยาม ทำให้คนอื่นได้มีความสุข ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าใส่ชุดฟุตบอลทีมชาติไทย ได้ฮากว่านี้แน่ๆครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไอเราคนไทยแท้ๆ ใส่แล้วยังหล่อสู้เขาไม่ได้เลยครับ คนไทยยินดีต้อนรับครับผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ เสน่ห์ของชุดไทย ไม่ว่าคนจากชาติไหนๆ เมื่อได้ใส่ก็หล่อก็สวยทุกคน ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เราคนไทยเองก็ยิ้มไม่หุบไปสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชุดไทยในต่างแดน หล่อมากครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ วิดีโอนี้มีแต่รอยยิ้มจริงๆค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะที่รักเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่เลือกเที่ยวไทย โปรโมทสินค้าไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ภูมิใจในความรักเมืองไทยของคุณ ขอบคุณที่ชอบประเทศไทยและการแต่งกายของไทยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่คุณชอบและให้ค่ากับวัฒนธรรมไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณมากค่ะพ่อใหญ่ สุดยอดเลย ขอบคุณแทนคนไทยทุกคนค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช้คำว่าหลงรักคุณได้เปลืองมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฝรั่งมาเมืองไทยนิสัยน่ารักทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับประเพณีแบบไทยๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โดดเด่นอย่างมีระดับชุดไทยสวยที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ หล่อมาก ใส่ชุดไทยแล้วยิ่งหล่อ ไหว้สวยด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ต้องงี้สิ เที่ยวให้สนุกนะมาติน ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ นายคือทูตประจำประเทศไทยเลย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ